อ่ะพี่เช่เข้ารายการ
สวัสดีครับ ผม Suppakit Chalermlarp ครับ
สวัสดีครับผมอนุทิน วงศ์สรรคกรครับ
วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ
ระหว่างบรรทัดครับ วันนี้ก็เป็น อีกตอนหนึ่งที่เราอยากจะคุยในเรื่องที่เนี่ยเวลาพูดถึง Cadson Demak ปุ๊บ คนก็จะนึกถึง Custom Font
นึกถึง Cadson Demak ก็นึกถึง คัสตอมฟอนต์ก็ลอยมาเลยนะฮะหรือว่านึกถึงคัสตอมฟอนต์ก็นึกถึง Cadson Demak เป็นอันดับแรกๆ
ก็หวังใจว่าจะเป็นแบบนั้นต่อไป
ครับ
<laughs> นะครับ ก็ที่จะชวนพี่เช่ คุยเนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่าเรื่องของ Custom Font เนี่ยตอนนี้ Dialog ที่เราใช้คุยกันเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่ที่เรื่องของว่า Custom Font คือการสร้างความแตกต่าง ทำให้มันดูพิเศษ แล้วก็สร้างความจดจำสร้างอัตลักษณ์องค์กรอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยครับเรากำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เป็น ประตูเดียวในการที่จะเปิดเข้าไปพูดเรื่องของ
การทำ custom font
การทำ Custom Font มันก็มีมิติอื่นๆด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมนี้มันก็ขยับมาทศวรรษที่ 3 แล้วด้วยซ้ำถ้าจะพูดในยุคของ digital
ครับ
typeface ใช่ไหมครับ ก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องว่ามันมีแง่มุมอื่นอีกนะที่มันทำให้เกิดความต้องการในการที่จะทำ Custom Font Dialog ในการที่จะพูดถึง Custom Font นะมันจะได้กว้างมากขึ้นกว่าที่เรากำลังผลิตซ้ำในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา
แค่สร้างความแตกต่างอะไร ครับ
นะครับ
ในมุมมองผมนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันนี้เราพบว่าใดๆก็ตามมันกลายเป็นระบบสัมผัสไปหมดแล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
มี UI UX เข้ามาเกี่ยวข้องหมดนะแม้กระทั่งรถยนต์อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ที่มีจอ control ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยในการสั่งงาน ปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาที่รถยนต์เนี่ยแน่นอนว่าแบรนด์ต้นทางเนี่ยเขาก็มี UI UX ของเขามาถูกไหมฮะแต่ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นต้องทำอักษรเนี่ยที่เป็นฟิต
ครับ
กับตัวพื้นที่
ในเนื้อที่ที่ถูกออกแบบมาแล้ว
ที่มี ที่ถูกกำหนดไว้แล้วใช่ครับเพราะฉะนั้นบางทีการที่เอาฟอนต์ที่มีทั่วไปที่ใช้ในงานพิมพ์เนี่ยไปใช้ใน
ครับ
UI จริงๆมันก็ไม่ใช่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะว่าการออกแบบวิธีคิดไม่เหมือนกันนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิด Custom Font ได้
ในบางครั้งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดความต้องการนี้
การทำ custom ขึ้นมา ครับ
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่เฉพาะว่าสร้างความแตกต่างบางทีเราอย่างเมื่อกี้ UI อย่างเงี้ยมันไม่ต้องแตกต่างขนาดนั้นก็ได้แต่ทำยังไงให้แบบอย่างแบบที่มีอยู่แล้ว
ครับ
มันสามารถที่จะแสดงผลได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือว่าฟิตกับ condition ข้อจำกัดของไอตัวฮาร์ดแวร์ในที่นี้อาจจะเป็นแบบ
ครับ
UI UX อย่างเช่น
ครับ
ในรถยนต์หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่ที่ฟอนต์มันไปปรากฏเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประตูที่จะเปิดเข้าไปเปิดบทสนทนาว่าเราทำ
ใช่ครับ
Custom Font เพื่ออะไร อย่างถ้าเกิดว่าในทางของผมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของ financial benefit คือผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่มี Custom Font เพราะบางครั้งเนี่ยองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาทำ rebranding หรือว่าทำแคมเปญหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้เกี่ยวข้องอ่ะเยอะหลายภาคส่วน ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ฟอนต์ที่เลือกใช้อ่ะมันมายังไงอาจจะมีเค้าลางในการที่จะกำกับนิดนึงว่าจะใช้ตัวไหนใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็ไป
ครับ
purchase แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่า supplier ที่เกี่ยวข้องก็ไป purchase มา
สุดท้ายก็คือมาคิดกับลูกค้าแหละ
ใช่ ถูกแฝงอยู่ในบิล
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งก็อาจจะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดกดเครื่องคิดเลขดีๆ ตัวเลขพวกนี้โอ้โหมันมหาศาลมากเลย เราจ่ายไปเพื่อที่จะแบบว่า
ให้ทุกคนใช้ฟอนต์ที่เหมือนกันเพื่อแคมเปญนี้
ให้ เพื่อแคมเปญนี้หรือว่าเพื่อการปรับแบรนด์ครั้งนั้นๆอะไรเงี้ยทำไมเราไม่ถึงไม่ทำไปเลยล่ะ
ฮะ ครับ ทำ custom ตั้งแต่แรก
ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ผลประโยชน์ถัดมาด้วยก็คือว่าอ๋อในเมื่อทำ custom แล้วสามารถที่จะทำซ้ำได้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง แจกจ่ายให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ใช่ไหม
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหมือนกับเมื่อกี้เราพูดไปก็คือสร้างความแตกต่างได้ด้วยถูกไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
ในแง่ไฟแนนซ์ก็คุ้มค่ากว่าด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองเป็นแบบนี้ครับไอ้การสร้างความแตกต่างเนี่ยมันก็จะลงมาอยู่ที่
นะครับ
check box ที่ 2 หรือ check box ที่ 3
ถ้ามองจากมุมไฟแนนซ์เป็นตัวตั้งถูกไหมครับ
ใช่ครับสองเรื่องที่เราพูดมาเป็นตัวอย่างแบบว่าเร็วๆ มันก็มีแง่มุมที่จะพูดถึง Custom Font ได้เพิ่มมากขึ้นกว่าแค่การสร้างอัตลักษณ์และความแตกต่างอย่างเดียว ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยดูเหมือนทุกคนเนี่ยเข้าช่องนี้กันหมดเลย รวมถึงนักออกแบบด้วยนะ ที่ผมเป็นห่วงไม่ถึงขนาดกังวลกันแล้วกัน เป็นห่วงว่าถ้าเกิดเราพูดใน dialog ที่มันซ้ำๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะมัน
มันกลายเป็นลูกค้าไปเข้าใจว่าอ๋อถ้าตัวเองไม่ต้องการแตกต่างก็อาจจะไม่ต้องทำ custom ก็ได้แต่ความจริงไม่ใช่เขาอาจจะต้องการ
ใช่ ใช่กลายเป็นว่าทุกคนก็ต้องทำตัวให้แตกต่างหมดในบางครั้งมันก็ไม่จำเป็น
เมื่อกี้ที่คุยเรื่อง UI เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องหน้าตาพิสดารหรอกแต่ว่าน้ำหนักของมันต้องได้กับตัวละตินที่มีตัวเลขกำกับถูกไหมครับเพราะว่าบางทีใช้ทั้งตัวอักษรตัวเลขอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือไม่ต้องแตกต่างแต่แค่มันต้องเข้ากันได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึง Custom Font น่ะถ้าเกิดว่าเราไม่หันด้านอื่นน่ะแล้วเราพูดแต่ด้านเดียวด้านเดียว ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะตอนณ
ครับ
25 ปีที่แล้วตอนที่เราเริ่มพูดเรื่อง Custom Font น่ะแน่นอนเรื่องการสร้างความแตกต่างอ่ะมันเป็นอะไรที่คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายที่สุด หรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่เข้าใจได้ง่ายที่สุด มันถึงถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นแรกในการที่จะ
มัน จับต้องง่ายที่สุด
ใช่ในการที่จะช่วยสื่อสารให้คู่สนทนาเราอะเขาเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะทำแต่วันนี้เนี่ยพอ
ครับ
20 กว่าปี 25 ปีมันผ่านไปแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันได้ institute ไปแล้วไงคือทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว ผมมองนะว่าเราน่าจะไป explore dialogue ที่เกี่ยวกับ custom font นะในด้านอื่นๆ เดี๋ยวนี้อุตสาหกรรมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าสมัยก่อน ถ้าเกิดว่ายังมีบทสนทนาที่มันย่ำอยู่กับที่ มันได้โปรโมทให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราทำมากขึ้น
ก็อยากจะชวนว่าถ้าเกิดใครที่เป็นนักออกแบบตัวอักษรนะหรือว่าแม้กระทั่งเอเจนซี่อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เรามาชวนคุยในมิติอื่นว่าการทำ Custom Font เนี่ยมันตอบโจทย์หรือว่ามันเพิ่มมูลค่าให้กับ Product ของเรายังไงมากกว่าที่จะคุยกันแค่ว่าให้มันแตกต่าง
มันมีแง่มุมที่สามารถที่จะพูดถึงได้อีกนานับประการเลย เรายินดีที่จะคุย ในมิติอื่นที่บางทีแล้ว จริงๆแล้วทำไมเราไม่เคยนึกถึง Custom Font ในมิตินี้เลยด้วยซ้ำ
ฉันนึกไม่ถึงมาก่อน จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่ยาวกว่านี้นะถ้าเราจะเล่านะเกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อกี้พี่พูดตัวเลข 25 ปีนะว่า 2 ทศวรรษกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยการเริ่มต้น Custom Font ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะพูดให้คนเข้าใจถูกไหมฮะแต่วันนี้อย่างที่พี่พูดว่าคนเข้าใจตรงกันค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่ว่าเราก็อยากจะเพิ่มมิติอื่นหรือมูลค่าในมุมมองอื่นให้กับอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวไว้ใน episode ถัดๆไปอ่ะเดี๋ยวเราจะคงจะได้พูดเรื่อง Custom Font อีกแหละผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยังมีอีกหลายซอยหลายประเด็นที่สามารถที่จะพูดถึงมันได้สำหรับ episode นี้นะครับของระหว่างบรรทัดผมอนุทิน วงศ์สรรคกรครับ
ผม Suppakit Chalermlarp ครับ
แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปของระหว่างบรรทัดนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ